อุ้ยหน้ามะม่วง กินมะม่วงไปเยอะ กินข้าวเหนียวไปมาก น้ำตาลในเลือดสูงแล้วจะทำให้เกิดโรคอะไรตามมา คลิปนี้มีคำตอบ อุ้ยน้ำตาลในเลือดสูงอ่ะจะส่งผลให้เกิดโรคต่างๆตามมามากมาย นอกจาก หนึ่ง โรคเบาหวาน สอง โรคอ้วนค่ะ คงไม่มีใครอยากอ้วนมาก สาม ความดันโลหิตสูง สี่ การติดเชื้อที่ผิวหนัง ห้า โรคหลอดเลือดหัวใจ หก หลอดเลือดสมอง เจ็ด โรคไตและก็ไตวายค่ะ แปด อุ้ย เส้นประสาทเสื่อมหรือถูกทำลาย เก้า ที่สำคัญก็คือหลายคนคงไม่อยากให้เป็นโรคตาเบาหวานขึ้นตา หรือจอประสาทตาเสียหาย เพราะฉะนั้นรีบเช็คตัวเองด่วนค่ะ ในกรณีคนที่ไม่สามารถควบคุมน้ำตาลได้ นอกจากเราจะดูแลตัวเองในเรื่องการควบคุมอาหารบางคนแทบจะไม่กินอะไรเลย อันตรายนะคะ น้ำตาลสูงมากๆงด บางครั้งเราต้องมีตัวช่วย สนใจติดตามพี่ปาต่อนะคะ แล้วเราจะรู้ว่ามีวิธีค่ะ